สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทางก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันจะขอนำคำเตือนจากหมอปลายพายกระซิบ มาเล่าสู่ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เป็นคำเตือนที่ไม่ใช่แค่เรื่องของภัยธรรมชาติ แต่เกี่ยวพันกับแรงกรรมและพลังงานบางอย่างที่อาจจะทำให้สิ่งที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุด กลายเป็นภัยเงียบที่ร้ายแรงที่สุด ในชั่วพริบตา คำเตือนเรื่องของเขื่อนที่บางคนอาจจะมองข้าม แต่หมอปลายกลับบอกว่ากลัวเขื่อนแตกยิ่งกว่าน้ำท่วม และยังบอกวิธีให้พวกเราทุกคนช่วยกันลดแรงของภัยนั้นลงได้ เรื่องนี้จริงหรือไม่ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ดิฉันขอชวนทุกท่านเปิดใจรับฟัง เพราะนี่อาจไม่ใช่แค่คำทำนายธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นเสียงกระซิบสุดท้ายจากเบื้องบน หมอปลายพายกระซิบ ได้รับเชิญมารายการ I Know You Know ของคุณพิษทองเจือ ในรายการได้พูดถึงมนุษย์ต่างดาว เรื่องราวลี้ลับทั้งในโลกและนอกโลก ใน EP หมอปลายนี้ ท้ายรายการคุณพีทมาร่วมพูดคุยเรื่องพีระมิด และเสริมเรื่องราวที่หมอปลายได้เคยทำนายเอาไว้ โดยเผยว่าเสียงมาบอกตนให้คุยกับต้องคาราเมล เรื่องเขื่อน คุณต้องคาราเมลก็ได้บอกว่ามีน้องคนหนึ่งในกลุ่มทักผมมา เขาบอกว่าพี่ต้องหนูกลัวเรื่องเขื่อน แล้วนี่หมอปลายก็ยังทักมาก็คือว่า สมมุติถ้าหลังจากนี้มันมีรอยแยกเกิดขึ้นอีก หรือได้มีการเคลื่อนไหวอย่างที่หมอปลายเคยบอกเอาไว้ เดี๋ยวคราวนี้เขื่อนมันอาจจะมีปัญหาได้ คุณพิษทองเจือจึงบอกว่า บอกเลยนะสำหรับผม เขื่อนน่ากลัวกว่าทะเลอีกมาก ทะเลเขาถอยร่นแต่เขื่อนเขาบุกเข้ามาหาเมือง หมอปลายจึงบอกว่า จริงค่ะ ปายไปเขื่อนมาล่าสุด ปายเข้าใจอารยธรรมโบราณจากเขื่อนนั้น คือเขื่อนเชี่ยวหลาน ปายไปเพราะจะไปทำพิธีกับโนรา ท่านก็สื่อสารเหมือนล้อให้เราเข้าไปตรงนั้น เพราะปายจะไม่ไปเขื่อนเลย ปลายกลัวเขื่อนเป็นสิ่งที่ปฏิญาณกับตัวเองว่าจังหวัดกอไก่ไม่ไปเด็ดขาดเขื่อนใดๆก็ไม่ไปเด็ดขาดยิ่งทางใต้และมีเขาจะไม่ไป ฉันจะไม่ไปลงที่นั่นเด็ดขาดรู้สึกว่ามันพร้อมที่จะโดนดึงตลอดเวลาคุณพีทบอกว่าผมก็รู้สึกแบบเดียวกันเพราะพื้นที่ในลักษณะนั้นมันรอคอยที่จะเกิดเหตุหมอปลายจึงตอบว่าใช่ค่ะตรงนั้นมันเหมือนมีหลายจิตหลายวิญญาณพอเข้าไปปุ๊บที่เมฆเหมือนมีเสียงผู้ชายเขาพูดว่าที่นี่คนตายเยอะปายก็เริ่มมองซ้ายมองขวาพูดทำไมจากนั้นปายก็พยายามมองหาเสียงมาจากทางไหนปรากฏว่าเสียงของเขาอยู่บนฟ้าเมฆเป็นตาลอยมีผมฟูฟูรู้เลยว่าเป็นผู้ชายปายก็บอกกับเขาว่าต้อนรับหนูหน่อยนะอย่าให้หนูเป็นอะไรหนูต้องมาทำงานอยู่ที่นี่5 วันค่ะเขาก็หายไป พอลงแพปุ๊บปายก็เอารูปที่ปายถ่ายจากท้องฟ้าตอนนั้นไปให้เจ้าของแพดูเจ้าของแพก็ลากปายเข้าไปดูรูปหนึ่ง คือใช่พ่อตาจงโดง เขาคือเจ้าที่นั่นแต่ใหญ่กว่าเจ้าที่เขื่อนที่ปายเคยไปสัมผัสมาเขาใหญ่ชนิดเหมือนมีเมืองยักษ์อยู่ข้างล่างตอนขากลับท่านก็ชี้ให้ดูว่าตรงนั้นมียักษ์อยู่แล้วแล้วข้างล่างมันมีเสาใหญ่คล้ายกับเสาโรมันอยู่ข้างล่างคุณพีทบอกว่าถ้าเป็นเสาโรมันก็เป็นเสาพีระมิด หมอปลายจึงตอบว่ามีทั้งล้มมีทั้งตั้งมีหินใต้เขื่อนเต็มเลย คือน้ำมันมาเราก็ยังเก็บกันอยู่ไว้ข้างล่างนะปายก็ไม่เคยเจอแบบที่เขามาให้เห็นและชี้ให้ดูขนาดนี้คุณพีททองเจือผู้ฝึกปฏิบัติจนสามารถมองเห็นสิ่งลี้ลับได้เช่นกันแต่ก็อยากจะมีพลังมองเห็นได้ลึกซึ้งเหมือนหมอปลายพร้อมแนะนำวิธี ชะลอภัยพิบัติให้ผู้เราเบาบางจากหนักเป็นเบาคุณพีทบอกว่าการบ้านสำหรับผม คือผมต้องไปฝึกยังไงให้ตามหมอปลายให้ทันตัวผมเห็นภาพตามที่หมอปลายเล่าแต่ผมเข้าไปลึกแบบหมอปลายไม่ได้ หมอปลายจึงตอบว่าพี่พีทต้องไปหาหินมาเสริมพลังความถี่จะขึ้นในตัวของพี่พีทจะครบแล้วขาดแต่หินแต่ต้องระวังจะเอาหินผิดอันมาก็ต้องเลือกให้ถูกพี่พีทปฏิเสธหินไม่ได้ยังไงต้องมีพี่ต้องเริ่มมีหินเข้ามาแล้วเหมือนกันใช่ไหม เหมือนเริ่มมีหินอุกกาบาตเข้ามาหา คุณต้องบอกว่าเพิ่งไปจับหินอุกกาบาตมาไม่กี่วันนี้เอง อยู่ๆเขาก็ให้ไปรับ และผ่าหินไปเดินทางหน่อย อยู่ดีๆก็ได้มาเจออะไรแบบนี้ เป็นอุกกาบาตที่ส่งมาจากอเมริกา คุณพิชจึงเล่าว่า ทางเราเคยได้รับกระแสข่าวภายในเรื่องเขื่อนที่มันไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ตอนนั้นที่เราได้ยิน ถ้าพูดแบบบ้านๆ คือตระหนก ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะเรามองเห็นความเสียหาย แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะได้ยินอีกครั้งหนึ่ง หมอปลายจึงตอบว่า แล้วดวงจิตดวงวิญญาณที่จะรักษาตรงนั้นไว้ได้ คือพระนเรศวรและกองทัพ ฉะนั้นเราจะต้องไปเพิ่มพลังให้ท่าน เพื่อให้เหตุตรงนั้นชะลอ คุณพิชจึงบอกว่า การตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ มันไม่ใช่การตื่นรู้ที่มาจากการเรียนรู้ และการศึกษาพฤติกรรมบางอย่าง เราต้องปรับตัว ปรับใจเปลี่ยนตัวเอง เช่นเราเคยไปขอสิ่งต่างๆ ใดๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้เราสมหวัง หรือให้ชีวิตเราราบรื่น ดำเนินต่อไปอย่างสงบสุข ตอนนี้ก่อนที่เราจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกองค์ หรือตามที่ไหนก็ตาม ให้มอบบุญในสิ่งที่เราปฏิบัติมา กลับไปให้ท่านก่อน ที่เราจะรับพลังงานกลับมา แล้วส่งไปให้ท่านก่อนแล้ว ไม่ต้องคิดว่าเราไม่มีพลัง ไม่มากก็น้อย ทุกคนมีพลังอยู่ในตัวเอง มาจากความแน่วแน่ในการตั้งจิต ที่จะระลึกถึงสิ่งที่เราจะมอบให้อันนี้ คือสิ่งที่สำคัญกว่า หากเป็นไปได้ในทุกๆครั้ง ให้สวดมนต์ให้พลังไปในทางการสวดมนต์ก็ยังดี และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ดิฉันได้รับรู้ และนำมาเล่าสู่ทุกท่านในวันนี้ค่ะ จะเชื่อหรือไม่ สุดแท้แต่วิจารณญาณของแต่ละท่าน แต่อย่าลืมว่าภัยที่ร้ายแรงที่สุด ไม่ใช่แค่เขื่อน ไม่ใช่แค่น้ำ แต่คือความประมาทในใจเราเอง หากเราเตรียมใจไว้ล่วงหน้า แม้ว่าดินจะถล่ม ดินจะแยก เราก็ยังมีโอกาสรอด และขอฝากไว้ว่า ทุกนิมิต ทุกคำเตือน อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่อาจจะเป็นเสียงเตือนสุดท้าย ก่อนเหตุการณ์จะเริ่มต้นขึ้นจริงๆ สำหรับวันนี้ ดิฉัน ธรรมะส่องทาง ก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ ธรรมะส่องทาง ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ